จ๋าจ๋าจ๋า
ลูกนกเหนื่อยไหม เหนื่อยไหมเหนื่อย ลูกนกไม่เหนื่อยเลยแต่แม่นกหาอาหารจะตายอยู่แล้ว
อ่ะ
ต่อไปต่อไป อยากรู้ว่านี่คือนกอะไร
นกกระยาง
นกกระยางนกกระยางอ่า นกอะไรครับ นกเอี้ยงกับนกกระยางอยู่หางเดียวกัน นกอะไร นกจอกก็อยู่หางเดียวกันนกอะไรครับ
นกคุม
คุม นกคุมนกคุมอยู่หางเดียวกันกับทั้งหมดเลยนกทุกนกอยู่หางเดียวกัน
ไม่เอาแล้วเกมนกเหนื่อยมาก
แม่นกเหนื่อยหาอาหารลูกนกเยอะเหลือเกิน
เอาใหม่เอาเกมใหม่ไหมเป่ายิงฉุบ
อ่าแต่ว่าเรามี step การเต้น เรามี step การเต้นฟังก่อนฟังก่อน ฟังก่อนฟังก่อน อยากเล่นไหมอยากเล่นไหม อ่าถ้าอยากฟังเงียบๆพี่จะอธิบายกติกาให้ฟัง
อ่ะขอพรีเซนเตอร์ค่ะพรีเซนเตอร์สี่คน
สี่คนครับสี่คน
พรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์อ่ะพรีเซนเตอร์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 
อ่า อ่าอย่างนี้นะครับให้จับกลุ่มกันจับคู่กัน
จับคู่
ก่อน จับคู่
จับเลยค่ะจับจับใช้คู่มาเลยใช้คู่มามีแกและใช้แกมา
อ่า
อ่ะจับคู่อย่างนี้
แล้วเพลงมันมีว่า ซ้ายก่อนขาซ้าย
อ่ะเอามือเอามือ เอามือเท้าเอวอย่างนี้ เอาขาซ้ายขาซ้ายเอามาด้านหน้า เราจะมีเพลงอยู่ว่า ซ้ายแล้วก็ซ้ายอ่ะขวาแล้วก็ขวา ข้างหน้า ข้างหลัง ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าเดินไปข้างหน้าแล้วเป่ายิงฉุบฉุบ
อ่ามี
คนที่แพ้
คนที่แพ้จะมาแตะไหล่หลังนี้ของเพื่อนคนที่ชนะแล้วก็มาหาคู่อีกคู่หนึ่ง
เปลี่ยนหาคู่ใหม่
อ่าถ้าได้คู่แล้วเราก็จะทำการแข่งขันต่อไปเหมือนเดิมมือเท้าสเอวแล้วก็ ลูกทีมจะต้องเต้นด้วยอ่าสามสี่
ซ้ายแล้วก็ซ้ายเอ้า
ขวาแล้วก็ขวาด้านหน้าด้านหลังด้านหน้า
ข้างหน้าข้างหน้าเดินไปข้างหน้า
ชุบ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 อ่า
เอาคนที่แพ้มาต่อด้านหลัง
อย่างนี้ไปเรื่อยๆจนเหลือแค่สองคน เราจะหาคนชนะ
สุดท้าย
เข้าใจไหมครับ ไม่ได้ยินเลยเข้าใจไหม
ก่อนอื่นให้น้องร้องเพลงไปตามเราได้ไหม อ่าน้องๆร้องตามพี่เลยนะซ้ายและก็ซ้ายอ้าวขวาและ
เดินไปข้างหน้าแล้วก็เป่ายิงฉุบ อ่าระหว่างรอด้านหน้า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 เดินไปด้านหน้าแล้วก็เป่ายิงฉุบนะอ่าเอาอีกครั้งอีกครั้ง
ซ้ายแล้วก็ซ้าย
ซ้ายแล้วก็ซ้ายแล้ว
ขวาแล้วก็ขวา ข้างหน้า ข้างหลังข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าเดินไปข้างหน้าแล้ว
อ่าอย่างนี้ครับอย่างนี้ถ้าใครแพ้ก็ไปต่อหลังอ่า อย่างนี้ครับอยากเล่นหรือยังครับ ไม่ได้ยินเลยอยากเล่นไหม
น้องๆลุกขึ้น ลุกขึ้น หาคู่ให้ได้ ใครจับคู่ได้แล้วนั่งลงใครจับคู่ได้แล้วนั่งลง ใครจับขยับไปข้างหลังอีกก็ได้ลูกข้างหน้าอีกก็ได้ อย่าชิดกัน ใครอยากจับคู่กับพี่ก็จับเลย